สวัสดีครับหากว่าเราปวด อุ้งเท้านะครับ ก็เอาปลกหรือกะลานะครับ ผมก็เอามายืนนวดนวดนวดนะครับ ผมยืนขึ้นนะครับ ผมนะยืนขึ้นแล้วก็เอาเท้าข้างเท้าคลึงไปคลึงมานะครับ ผมคิดว่ามันจะช่วยได้นะครับ มันจะช่วยให้เราตรงนี้นะครับ บางคนเนี่ยรีบวิ่งนะครับ ผมแล้วก็ผูกสายรองเท้าแน่นแน่นเกินไปหรือคับเกินไปก็มีผลนะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่เป็นอยู่ที่ตรงนี้นะครับ รวมถึงตัวผมมันจะเป็นนะครับมันจะเป็นสีเขียวๆนะครับช้ำเลือดนะครับ หรือว่าบวมขึ้นมา ถ้าเป็นภาษาบ้านผมเรียกว่าลมมันติด ดังนั้นแล้วให้เอาข้อศอกเรานั่งขัดสมาธิแล้วก็เอาข้อศอก ส้นศอกตรงนี้นะครับคลึงไว้ไล่นะครับ ภาษาบ้านผมเรียกว่าลมติดนะครับ ผมดังนั้นแล้วเราวิธีช่วยก็คือตัวนี้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกกอล์ฟหรือกะลาก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้เราคลึงนะครับ ยืนเหยียบเหยียบคลึงคลึงคลึงไปนะครับ ไล่ลม ผมคิดว่าส่วนตรงนี้นะครับที่บวมนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูแต่ผมไม่ได้เป็นนะครับ แต่เพียงแค่ลูกศิษย์ผมหลายคนก็มีอาการตรงนี้จากประสบการณ์หนึ่งผูกสายรองเท้าแน่นขึ้นไป แล้วก็วอร์มไม่ดียืดเหยียดไม่ดีแล้วก็รีบวิ่งนะครับ แล้วก็เหมือนกับมันแค้นๆหน่วงๆนะครับ ผมเหมือนคนไม่ได้กินน้ำเข้าไปนะครับ แบบนี้กินข้าวไม่ได้กินน้ำอาจจะต้องการน้ำมันอาจไม่ผ่อนคลายนะครับ หรือว่าร้อนอะไรแบบนี้ครับมีผลนะครับรองเท้าระบายอากาศไม่ดีก็มีผลเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เอามาฝากลูกศิษย์สั้นๆนะครับผมอาจคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะครับผมคิดว่าเพราะผมเคยทำมาแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยลูกศิษย์ผมได้นะครับผมโอเค